ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่รับผิดชอบนะท่านดร.องอาจนะครับคุณวิมลนะครับและผู้แทนที่เรา เป็นทีมงานของพวกเรานะครับที่ได้ช่วยกันทำงานเนี่ยผมถือว่าทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะทำให้เกิดความสำเร็จอย่างสูงสุดนะครับฟุตบอลลีกเนี่ยได้สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ อุตสาหกรรมทางด้านผลิตเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับ จนไปถึง พ่อค้าแม่ค้าเล็กๆน้อยๆขายลูกชิ้นขายน้ำแข็งใสขายอะไรต่างๆนี่ได้รับผลบุญกันไปหมดนะครับ
ขอขอบคุณก่อนนี้ละกันนะสโมสร นะ ในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกหรือยามาฮ่าลีกวันทั้งสองเนี่ยนะฮะ เพราะว่า พวกท่านให้ความร่วมมือและท่านเป็นสโมสรที่กำลังทำเป็นอาชีพจริงๆดังนั้นปีนี้ จากสถิติหรือจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกไทยพรีเมียร์ลีกนี่ ดังมากนะดังมาก
เป็นความสุขที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รับจากการแข่งฟุตบอลเอสภูมิภาควันนี้ผมอยากจะเรียน